รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้นะครับมา พบกับนะครับผมครูเบลนะครับสอนขับรถนะครับจากโรงเรียนทะเลหลวงสอนขับรถนะครับวันนี้นะครับจะมาสาธิตนะครับหรือมาสอนเข้าท่าสอบนะครับเป็นท่าสอบท่าแรกนะครับท่าเดินหน้าชิดขอบทางด้านซ้ายนะครับซึ่ง จะมีนะครับ ครูนะครับสาธิตให้ดูว่าการชิดขอบทางด้านซ้ายมีเทคนิคและวิธีการเข้าอย่างไรนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าท่าสอบนะครับหรือจะดูวิธีการเข้าท่าสอบนะครับเราต้องมารู้หลักการนะครับหรือหลักเกณฑ์กันก่อนว่าไอ้ท่านี้นะครับมันมีข้อบังคับอย่างไรบ้างนะครับแล้ววัตถุประสงค์นะครับของท่าสอบนะครับท่าชิดขอบทางด้านซ้ายนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับท่าสอบนะครับชิดขอบทางด้านซ้ายนะครับ เป็นท่าสอบท่าแรกนะครับเป็นท่าบังคับของกรมการขนส่งทางบกนะครับเป็นท่าบังคับท่าที่1นะครับซึ่งการเข้าจอดชิดขอบทางด้านซ้ายนะครับวัตถุประสงค์มันก็คือนะครับเรานะครับจะต้อง มีการควบคุมรถนะครับ หรือผู้คุมสอบนะครับ เขาจะดูการควบคุมรถของผู้มาสอบว่ามีความสามารถนะครับ ควบคุมรถได้หรือไม่นะครับ ให้อยู่ในความเร็วที่ต้องการแล้วหยุดตามจุดที่เราต้องการที่จะให้หยุดได้นะครับ หลักการนะครับ วิธีการเข้าท่าสอบท่านี้นะครับหนึ่งเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้ามานะครับ ตรงนั้นนะฮะให้เปิดไฟเลี้ยวก่อนที่จะเข้ามานะครับ ค่อยๆเข้ามาช้าๆนะครับ จอดครั้งแรกนะครับ จอดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ห้ามเฉียวชนนะครับฟุตบาทตรงนี้ นะครับ ห้ามเฉียวชนฟุตบาทเลยนะครับ จอดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งนะครับ ด้านหน้ารถนะครับ จะห่างจากเส้นหยุดตรงนี้นะครับ ไม่เกิน 1 เมตรนะครับ แล้วนะครับล้อรถทางท่านด้านซ้ายนะครับ จะต้องห่างจากฟุตบาทไม่เกิน 25 เซนนะครับ เดี๋ยวจะมีครูสาธิตให้ดูนะครับ ว่าการเข้าท่าสอบท่านี้นะครับ เข้าท่าสอบอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยครับผม อีก หนึ่งท่าสอบนะครับท่าสอบที่2นะครับเป็นท่าถอยหลังเข้าจอดช่องว่างด้านซ้ายนะครับท่านี้เป็นท่าทางเลือกนะครับซึ่งท่าสอบทั้งหมดมีทั้งหมด5ท่าด้วยกันนะครับท่าแรกจะเป็นท่าชิดขอบทางด้านซ้ายนะครับท่าที่2นะครับเป็นท่าบังคับเช่นเดียวกันก็คือท่าเดินหน้าตรงและถอยหลังในทางตรงนะครับซึ่งท่าบังคับมีทั้งหมด2ท่าสอบด้วยกันนะครับอีก3ท่าก็คือท่าทางเลือกคือนะครับท่าชิดท่าถอยหลังเข้าจอดช่องว่างด้านซ้ายนะครับออกตัวบนทางลาดชันอีกหนึ่งท่านะครับแล้วท่าที่5ก็คือท่ากลับรถในทางแคบนะครับท่านี้นะครับจะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสนามนะครับที่กรรมการคุมสอบนะครับหรือสถานที่นั้นจะเลือกใช้นะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับเขาจะใช้ท่าถอยหลังเข้าจอดนะครับเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับแต่ส่วนมากก็คือจะเป็นท่านี้นะครับเพราะเราคิดว่าท่านี้นะครับเป็นท่าสอบที่ค่อนข้างยากนะครับสำหรับคนที่ขับรถมือใหม่นะครับอาจจะคิดว่าการถอยหลังเป็นท่าที่ยากที่สุดนะครับแต่ลองมาดูวิดีโอนี้นะครับจะ ช่วยให้เราสามารถถอยหลังได้ค่อนข้างง่ายนะครับท่านี้นะครับจะสอนการโฟกัสนะครับหรือจุดโฟกัสว่าการถอยหลังแต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องมองตรงไหนนะครับมองไปที่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไป ไปรู้กันนะครับ ส่วนท่านี้นะครับข้อบังคับนะครับ แล้วก็หลักเกณฑ์นะครับ หลักเกณฑ์นะครับ ก็คือการถอยหลังเข้าจอดช่องว่างด้านซ้ายนะครับ โดยหยุดรถได้ไม่เกิน7ครั้งนะครับหยุดรถหรือเปลี่ยนเกียร์ได้ไม่เกิน7ครั้งก็คือนับจากการหยุดรถนั่นเองนะครับ ถ้าเราหยุดรถก็นับ1 2 3 4จนกว่าจะครบ7ครั้งนะครับ7ครั้งนี่คือต้องออกจากท่าสอบได้แล้วนะครับ เวลาเข้านะครับ ก็เปิดไฟเลี้ยวเข้านะครับ เสร็จแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวออกนะครับ โดย1ก็คือไม่เฉี่ยวชนฟุตบาท นะครับ เปิดไฟเลี้ยวออกทั้งเข้าและออกนะครับ ใช้เกียร์ได้ไม่เกิน7ครั้งด้วยกันนะครับ การถอยหลังเข้าจอดช่องว่างด้านซ้ายตรงนี้นะครับ จะต้องนะครับถอยหลังเข้ามานะครับ ให้รถมันเข้ามาอยู่ในซองพอดีนะครับ เข้ามาอยู่ในซองพอดีนะครับ โดยไม่กำหนดนะครับ ไม่กำหนดว่าเราจะต้องเข้าไปเหยียบในพื้นที่25 เซนนะครับ หรือชิดฟุตบาท 25 เซนซึ่งเป็นท่าสอบทั่วไปนะครับท่าสอบทั่วไปแค่เข้ามาจอดอยู่ในช่องว่างด้านซ้ายตรงนี้ให้ขนานกับช่องจอดมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะมีครูสาธิตให้ดูนะครับว่าเทคนิคการเข้าท่าสอบท่านี้นะครับ จะยากหรือง่ายขนาดไหนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับจะ มีค่าเฉลี่ยนะครับ การหยุดเปลี่ยนเกียร์นะครับ อยู่ที่ไม่เกิน 5 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามนะครับ รับชมกันดูนะครับว่าเทคนิคการเข้าท่าสอบนะครับท่าสอบทางเลือกคือถอยหลังเข้าจอดช่องว่างด้านซ้ายนะครับ ว่า จะเข้าอย่างไรนะครับ ยากหรือง่ายเพียงใดนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับกันเลยครับ มาพบ กันอีกหนึ่งท่านะครับท่าสุดท้ายของท่าสอบขับรถนะครับมีทั้งหมด3ท่าด้วยกันนะครับวันนี้เราจะมาสาธิตแค่3ท่าสอบนะครับที่เราจะนำไปใช้สอบใบอนุญาตขับรถนะครับใบขับขี่ส่วนบุคคลนะครับส่วนบุคคลก็คือรถยนต์นะครับรถยนต์ที่เราจะมาทำการสอบกันนะครับท่าสอบนี้เป็นท่าสอบสุดท้ายนะครับท่าสอบสุดท้ายก็คือการขับรถเดินหน้าในทางตรงและถอยหลังในทางตรงนะครับท่านี้เป็นท่าที่เขาเรียกว่าพื้นฐานของการขับรถนะครับว่า พื้นฐานเราเนี่ยสามารถขับรถในช่องที่ลักษณะที่ค่อนข้างแคบได้ไหมนะครับในระยะยาวนะครับก็คือมีความยาวของช่องเนี่ยนะครับ12 เมตรนะครับความกว้างก็อยู่ที่ตัวรถบวกออกไปอีกข้างละ50 เซนนะครับซึ่งไม่ถือว่าแคบมากนะครับก็ พอดีกับ ตัวรถพอดีนะครับก็จะใช้นะครับวัดนะครับความรู้และความเข้าใจในการขับรถว่าเรานะครับมีความรู้เบื้องต้นนะครับหรือการขับรถเทคนิคการขับรถเบื้องต้นเนี่ยมีความสามารถแค่ไหนนะครับท่านี้นะครับเทคนิคการเข้าท่าสอบเช่นเดียวนะครับทุกท่าสอบนะครับที่เหมือนกันนะครับก็คือต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะครับปรับเบาะปรับกระจกให้เรียบร้อยนะครับท่านี้ท่าสุดท้ายละนะครับท่านี้ท่าสุดท้ายก็คือการขับรถเดินหน้าในทางตรงนะครับซึ่งการขับรถเดินหน้านะครับในทางตรงให้ขับรถได้แค่เดินหน้าอย่างเดียวนะครับห้ามเฉียวชนเสานะครับทางด้านซ้ายด้านขวาห้ามเหยียบห้ามเฉียวชนเสานะครับเดินหน้าไปให้พ้นเสาต้นสุดท้ายนะครับคู่สุดท้ายเลยสมมุติว่าอันนี้เป็นคู่สุดท้ายนะครับก็ เดินหน้าไปให้พ้นเสาคู่สุดท้ายแล้วครับแล้วถอยหลังกลับมานะครับถอยหลังกลับมาให้พ้นเสาต้นแรกนะครับก็เป็นอันว่าจบนะครับทั้ง3ท่านะครับ ใครที่ติดตามนะครับรับชมวิดีโอของโรงเรียนทะเลหลวงสอนขับรถนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่จะไปขอรับใบอนุญาตขับรถทุกท่านนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมนะครับ ใครที่ สนใจนะครับที่จะเรียนขับรถนะครับ โดยที่เราจะไม่เสียเวลามากนะครับ โดยประมาณนะครับการ เรียนขับรถของที่นี่นะครับ จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 3 วันนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 3 วันในการเรียนขับรถก็ขึ้นอยู่กับสภาพ ของตัวผู้เรียนด้วยนะครับ ว่าจะมีความเป็นไวหรือช้าเพียงใดนะครับ แต่ว่าระยะเวลา 3 วันนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะสามารถขับรถได้ทุกคนนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกการติดตามรับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ